ดูหน่อยเร็ว
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
เอาหนูเกือบบอกพี่บิ๊กไปแล้วขอโทษ ดีแล้วไม่ได้บอก
บอกว่าอย่าซื้อ
เอากำลัง
เฮ้ยจริงเหรอ
เอากำลังจะพูดบอกอุ้ย
เฮ้ย
ซูมเร็วซูมเร็วซูมเร็ว
เฮ้ย มันจริงไหมนี่ ฝันไว้เนี่ย
เอาพวกกี้เกือบเกือบฉันพูดวันนี้เมื่อกี้เกือบตอนขึ้นรถมา
หุยของจริงด้วย เปิดบ้านกันแล้วประมาณเนาะไม่ได้เป็นอย่าง
อุ้ยสั่น
เอา
เอ้ย Happy Birthday ค่ะ
เฮ้ย เอ้ยขอบคุณมากป่า ฉันบอกเคยสัญญากาศแพงพันนี่
ไม่ก็
จริงเหรอโกกี้
เห็นพี่นัตตี้บอกว่าบอสจะไปดูหลายรอบแล้วอยู่ช็อปอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไม่ต้องไปหรอกมันเหนื่อย
เธอมันแพงมากเลยนะ
ถ่ายรูปเลยด่วนด่วน
ฉันตกใจตอนเชฟเด็กกล่องมา
อ่ะดูดูนี่ก่อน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 ดูตรงนี้ เออนี่คือ
โอ้ย
นี่มีใบทรงใบเซอร์มีอะไร
ของจริงเนาะ
โอ้ยยิ่งกว่าฉันจะอีกค่ะนี่
เขามีใบซื้อ
มือหนึ่งนะคะเพิ่งออกจากช็อป
เอาไม่ใช่มือสองเหรอ
ไม่ไม่ใช่ โอ้ยยังไม่ได้แกะออกอยู่ดูซีลหน่อย ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะคะ
เฮ้ยนาฬิกา
โอ้ยลองใส่ขึ้นมือให้ดูหน่อยมันจะเหมือนไหม
ไหนดูซิ เอาวันนี้ออกเลยออกไป ออกไป ป๊าด
เออ
สัว ไม่คิดว่าจะใส่นาฬิกาโรเล็กซ์โอ้ยใส่ก่อนนะเบอร์ดู จริงๆแล้วอ่ะก็ไปดูไปดูบ่อยมากเลย
ไปดูไปดูแล้วแล้วก็ดูเรื่อยๆ
มันมันไม่แห้งมัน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 ได้แก่อย่างอยู่
คือ อันนี้ไม่ใช่มืออันนี้ไม่ใช่มือสอง
สักบาทนี่
ห้ามบอกบอกเราไหม้
โอ สัว
นิวเลย
ขอบคุณนะขอบคุณน้องโกกีนะ
อ่าจริง ๆ อ่ะ
ไม่คิดว่าจะซื้อจริงๆก็ได้ยินข่าวมาแม่ว่าจะซื้อให้เลยเอ้ามันแมนโป๊ะแพงปะเนี่ย
จริง จริง จริงๆน่ะพี่บิ๊กบอกว่าไม่ต้องซื้อบอกว่าให้เก็บเงินไปไว้ไปจ่ายค่ารถใช่ไหมแต่ว่าจริงๆน่ะเงินตรงเนี้ยน่ะหนูเอาไว้ทำเอาไว้ทำเอ่อทำสวยให้ตัวเองตอนนั้น
เออ
แต่ว่าตอนนั้นพี่ชายจ่ายให้ไง
เออ
เราก็เลยไม่ได้ใช้เงินตรงนั้นเราก็เลยว่างั้นเราแบบว่าแบบให้กลับคืนไปดีกว่าเผื่อวันหน้าเราได้อาจจะได้กลับคืนมา <laughs> สักร้อยเท่าพันเท่า
ทุกการลงทุนก็มีกำไร
กำมีกำไรเสมอ <laughs> พูดเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ก็รู้สึกว่าเออพี่เราเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว ก็ควรที่จะได้อะไรแบบ กลับคืนไปบ้าง จริง ๆ พี่บิ๊กให้แบบน้องมาตลอด ส่วนตัวหนูเองก็ หนูไม่ได้ต้องการอะไร อย่างที่บอกคือเห็นพี่มีความสุข happy ยิ้มได้ก็มีความสุข ไม่รู้ว่าจะชอบไหมนะ แต่ว่าก็หวังว่าน่าจะใส่บ่อยๆ
ชอบใครสิว่าชอบเนาะแต่ว่าก็ไปปรับสายนิดนึงแต่ว่าสวย
ต้องไปปรับสายศูนย์ที่อุดรมี
เออว่ะเซ็นทรัลอุดร
ศูนย์โรเล็กมีเข้าศูนย์ได้
เฮ้ยสวยนะดู
<laughs>
ดูเป็นคนมีอะไรขึ้นมามากกว่าเดิม
สุดๆ แล้วยิ่งยี่ห้อมันโลโก้มันแบบตะโกนมาก
จริงๆแล้วเวลาเราไปเวลาเราไปเจอนักธุรกิจอย่างเงี้ยเขาก็จะมองนาฬิกาเราตลอด
สุดๆ
กูก็
เกรด
ฉันกับเป็นคนที่แบบว่าบริซีเรียสเรื่องแบบนี้ไงแต่ว่า
ไม่ได้เป็นคนติดแบรนด์แต่ว่าเวลาไปไหนมาไหน
แต่พี่พี่พี่โน่ก็บอกว่าเธอควรมีสักสักเรือนนะเวลาเจอไปเจอลูกค้าไปเจอกับ
พี่โน้ตค่ะโกกิซื้อให้แล้วค่ะมีแล้ว
นักธุรกิจอะไร บอกมันกันเป็นแสนเป็นล้านเนาะสู้กับบริคิดอย่างไร ก็ว่าไปคุยธุรกิจแต่ว่าโอเคขอบคุณมากนะขอบคุณน้องโกกีด้วยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะอ่ะน้ำตาล
ขอบคุณ thank you ใครไหมนี่
thank you โกกิซาให้มันจบ
เออ
เราน้ำตาลก็มีให้ เออ น่ารัก
ว้าว
อ้าว
ค่อยไปแกะดูอยู่บ้านละกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ถ่ายคลิป unbox ละกัน
ไม่ฉันจะแกะตอนนี้
งามบอก ขอบคุณนะครับดีใจมากไม่คิดว่าจะไม่คิดว่าจะได้นาฬิกาโรเล็กแต่ว่า
จริงๆอ่ะว่าจะให้แต่วันที่เก้าแล้วแต่ว่ากลัวพี่กลัวพี่ชายว่าไม่งั้นก็บอกไปจ่ายค่ารถอะไรป่ะไม่เราให้แบบว่าเราเราตั้งใจจะให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เราบอกว่าเราต้องมาซื้อให้ดอไปเป็นออยแต่ใจงวดรถซามันก็หลายแสนหลายล้านอยู่
ไม่รถเราจ่ายไปหมดแล้วเราก็โอเคแล้วไงแล้วก็เออ
โอ้ยซื้อสดเลยเหรอ อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์
อืมอ๋อ มาหรอกเราก็
<laughs> โอเค ขอบคุณนะครับ จะเป็นนาฬิกาเรือนแรกที่แพงขนาดนี้ แล้วก็เป็นเรือนของความ
รู้ไหมรู้ไหมทำไมทำไมถึงซื้อโรเล็กให้ไม่ได้มองว่ามันแพงหรือมันแบรนด์นะแต่มองว่าแบรนด์อย่างเงี้ยมันอยู่ได้อีกสิบยี่สิบปีสามสิบปีก็เก็บไว้แบบ
มั่งคั่ง มงคล อืม ครับ
มันเป็นแบบอยู่กับเราไปตลอดอ่ะ
ใช่ ขอบคุณจ้า ดีใจมากนอนหลับดีมากวันนี้ วันนี้ว่าจะไม่กินไม่กินว่าจะไม่กินไวน์ก็กินดีกว่าฉลองนาฬิกาใหม่
อ่า Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณด้วยนะคะ
เป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้อง น้องโกกิเพิ่นเซอร์ไพรส์พี่ชายเพิ่นเด้ พี่ชายเพิ่นนั่น เพิ่นก็สิเห็นพี่ชายเพิ่นไปเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเนาะ บอสบิ๊กเลาเป็นคนที่ประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนที่ประหยัดรู้จักใช้เงินนะ เพิ่นก็สิว่านาฬิกา แค่นาฬิกาก็สิไปซื้อหยังแพงแท้ เพิ่นก็สิว่าตั่วเนาะ แต่ว่าพี่ชายเพิ่นน่ะบอสโนดก็สิบอกว่ามันต้องมีนะเธอ มันต้องมีสักเรือน เวลาไปงานไปการไปคุยธุรกิจกับผู้บริหารอิหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิมองนาฬิกาก่อนน่ะแหมพี่น้อง เพราะว่า อั่น ซุม อั่น นักธุรกิจเพิ่นก็สิใช้แบบของแบรนด์เนมเนาะ บอสบิ๊กเลาก็สิบ่ค่อยซื้อของฟุ่มเฟือย เลาก็เลยสิว่าบ่จำเป็นดอกจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็สิใจน้อยใจใหญ่เพิ่นก็ไปเบิ่งดู๋ดู๋ บัดทีนี้นัตตี้ก็เลยมาบอกโกกิคือใดดอก น้องโกกิน้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องก็ตารัก ไปจัดมาให้พี่ชายเลย น้องโกกิเพิ่นเป็นคน taste ดีเนาะพี่น้อง taste ดี taste ดีซั้นดอก เทรนดีว่าซั้น น้องโกกิเพิ่นเป็นคน taste ดี เพิ่นก็เลยจัดให้อ้าย อืม น้องก็สิว่าพี่ชายให้มาหลายแล้วให้อ้ายคืนส่ำนี้บ่เป็นหยัง ตารักพี่น้อง เป็นครอบครัวที่ตารักเว้าง่ายง่ายเลยน้อง อั่น ครอบครัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นพี่ชายน้องสาวทั้งทั้งที่คนละแม่เนาะ น้องโกกิก็รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็รักน้องโกกิ น้องน้ำตาลหนึ่งน้องน้ำตาลก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะกับ อั่น บอสบิ๊ก แต่ก็รักกันแพงกัน ตารักเนาะพี่น้องเนาะครอบครัวนี้ พี่ชายน้องสาวครอบครัวนี้เป็นตารักเป็นตาแพงรักกันดี อยากให้ครอบครัวอื่นเบิ่งแบบครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ขนาดบ่แม่นแม่เดียวกันก็ยังรักกันขนาดนี้ กับน้องน้ำตาลนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องก็รักกันขนาดนี้ บางครอบครัวน่ะพ่อแม่เดียวกันก็บ่ถูกกันพี่น้องแม่นบ่ อันนี้นะโอ๊ยสะออนครอบครัวเพิ่น สะออน อั่น พี่น้องเพิ่น ตารักตาแพง ขอให้รักกันอย่างนี้นานๆนะคะ เด็กๆ จับมือกันไปเนาะ ฝ่า ฝ่าฟันอุปสรรคไปนำกัน แต่ว่าก็เชื่ออยู่ดอกว่าเพิ่นสิฝ่าฟันไปได้ เพราะว่ามันมีเรื่องที่หนักหนาผ่านมาแล้วก็ยังจับมือกันผ่านมาได้เลย สามอ้ายน้องเพิ่น เพิ่นเคยไห้กอดกันเพิ่นก็ไห้มาแล้ว ชื่นอกชื่นใจแทนบอสบิ๊กเนาะพี่น้อง เอายินดีด้วยค่ะ ยินดีนำที่ได้นาฬิกาโรเล็กซ์ แล้วก็ยินดีนำที่มีน้องสาวที่เป็นตาฮักตาแพงจั่งซี้เนาะ Happy Birthday นะคะบอสบิ๊ก มื้อนี้เป็นวันเกิดอีแท้ของเพิ่นพี่น้อง สิบสอง มิถุนายน ครบยี่สิบห้าปีแล้ว